เอาขอเสียงคนอยากดูคอนเสิร์ตหน่อย
พร้อมมาก
เคลียร์หูไว้รอเลยนะคะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเสียงร้องของเหล่าซูเปอร์สตาร์วงการเพลงเมืองไทย
ค่ะ
ที่เขาเตรียมขึ้นเวทีเดียวกัน
ค่ะ
ตัวมัมตัวแม่ตัวกำเนิดบุตรรวมมาหมดที่นี่
ค่ะ
มีใครบ้างไปชมค่ะ
แต่มีฉันคนหนึ่งที่ยังคง จะก้าวไป ฉันมั่นใจ กับทางที่เลือกเดิน เพราะฉัน นั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้ นานเท่านาน You got one night only, one night only, that's all I have to spare. One night only, let's not pretend to care. I got
Night only one night only
เออ เออคืนเดียวพอแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เอารอ
เออ
ขอโทษคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปรอฟังคอนเสิร์ตเขาดีกว่านะคะอ่ะเป็นยังไงบอกเลยว่าตัวแม่ทั้งนั้นเรียกว่าปลดล็อค
ค่ะ อืม
skill หูเคลือบทองได้เลยนะคะ เพราะนี่คือการมารวมตัวกันของตัวแม่สมชื่อคอนเสิร์ต HER CONCERT 2024 จริงๆ ค่ะนำทีมมาโดยพี่ติ๊นา พี่โบ พี่ทาทา พี่ดา พี่เบนชลาทิศแล้วก็สาวแก้มค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวแม่ก็คือพี่แอมสาวรักษ์นั่นเอง วันนี้ที่วันเขาแถลงข่าวติดภารกิจก็เลยไม่ได้มาร่วมแจมด้วย คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ที่ได้ชมโชว์กันไปคือการมาร่วมโชว์ร้องเพลง กับวงดุริยางค์เครื่องลม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโชว์บนเวทีที่ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นนะ คุณผู้ชมคอนเสิร์ตเนี่ยคือ 22 กันยายนนี้สามารถเตรียมซื้อบัตรได้เลย จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ใครอยากไปชมโชว์แบบเต็มๆรีบไปซื้อบัตรกันได้เลยนะอ้าวนิดนึงคุณผู้ชมค่ะนอกรอบมีการเมาส์กันนอกรอบ
อืม
ในงานเนี่ยพี่ติ๊นาก็ยังได้มาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวดีให้ฟังกันด้วย หลานชายพี่ติ๊นาไงคุณผู้ชม
อืม
น้องออก้าบอกเลยว่าโอ้โหหน้าตาหล่อและมีความสามารถ
เห็นว่าเพิ่งไปคว้าเหรียญทองมาใช่ไหมเออ
สุดๆไปเลยแข่งขันว่ายน้ำที่อเมริกามาให้คุณนาได้ปลื้มใจ
อุ๊ยไม่ธรรมดา
ดีกรีเรื่องกีฬาว่ายน้ำเก่งแล้วดีกรีความหล่อก็ไม่ธรรมดานะ
จ้ะ
เรื่องนี้คุณน้าอย่างพี่ติ๊นาปล่อยตามใจคุณหลานเลยค่ะ เรื่องมีแฟนนั่นแหละแต่เมื่อโดนถามว่าสเปคของหลานสะใภ้ในอนาคตจะเป็นยังไง
นี่ เออ
เอ้าสาวๆใจฟูเตรียมเลย
ก็โตเป็นหนุ่มกันทั้งคู่แล้วค่ะ 16 กับ 13 นะคะ คนโตก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกา เข้าไป train ที่นู้นประมาณเดือนครึ่ง กลับมาก็ได้เหรียญทองมาด้วยนะคะในการแข่งนะคะในรุ่นของเขาสำหรับช่วงรุ่นของเขากับท่านั้นนี่ก็น่าจะได้มันนี่ไม่แน่ใจนะ4อันดับ 4 หรืออันดับ 6 ของประเทศไทย
น่าภูมิใจเลย
ของไทย ภูมิใจมากอะไรเงี้ย
มีสาวๆมาแบบปรึกษา
ก็คงต้องมีบ้างนะคะเขาก็หน้าตาน่ารักขนาดนั้น <laughs> ก็มีบ้างก็คงมีบ้างค่ะอายุ 16 แล้วก็ต้องมีนะหลานสะใภ้
หลานสะใภ้
ก็ขอให้เป็นคนดีนะว่าเป็นคนดีแล้วก็ เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะนะว่าก็โอเคแล้วล่ะ
ข้อหนึ่งค่ะต้องเป็น
นิสัยดีขยันอะไรเงี้ยดูแลหลานเราได้อะไร
<laughs>